กลัวใคร มีฟูแล้ว วันนี้นะครับ จะมาทำเมนูนะครับ เมนูนี้กินตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ เป็นเมนู นะครับที่ คนอีสานใต้นะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษต้องรู้จักกันแน่นอน ชื่อว่าเมนูจุโรโดงนะครับ จุโรโดงหรือ น้ำพริกกะทิ หรือคนภาคกลางอาจจะเรียกว่าหลน หลนปลาทูนะครับ นะครับ ส่วนประกอบไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ไม่ได้น้ำพริกปลาทูมาจากเซเว่น นะครับ น้ำพริกปลาทูสำเร็จรูป หนึ่งกระปุก กะทิหนึ่งกล่อง กล่องเล็กนะครับ กล่องนี้ หนึ่งร้อย ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ น้ำปลาร้านะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ง่ายมาก ใส่กะทิ ตั้งกระทะใส่กะทิ ไปนะครับ แล้วก็ แกะพริก กะทิ
นี่สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นหมดเลยใช่ไหมคะ
ชมหมดเลย สะดวกมากครับ แค่สองอย่าง ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เป็นเปลี่ยนเป็นน้ำน้ำปลาก็ได้ ลงไปเราก็คน ให้เข้ากัน แล้วก็ชิม แล้วก็ปรุงรส นะครับ ถ้าใครมี ปลาเค็มนะ สามารถใส่ไปด้วยก็ได้ แล้วแต่คนชอบ แต่เราใส่น้ำปลาร้าหน่อย เดี๋ยวขอชิมรสชาติหน่อย มันจะได้เติมน้ำปลาร้าลงไป แซ่บนัวไม่กลัวใคร แต่ตอนนี้ใส่ไปเลยนะครับ แล้วแต่ชอบ เค็มมากเค็มน้อย คนไปครับ น้ำเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมครับ เริ่ม นะ แถว บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะฮะ อีสานใต้ เรียกว่าจุโรโดง น้ำพริกกะทิ คนภาคกลางจะเรียกว่าหล่นปลาทูก็ได้นะครับ อร่อยครับ ทำง่ายๆ ตัก ใส่ถ้วย เดี๋ยวนะ มันเล็กเกินไปแล้วพอดี ร้อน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  เสร็จแล้วครับเมนูจุโรโดงนะครับน้ำพริกกะทิหรือหลนปลาทูนะครับ ว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะครับ หยอดไข่ลงไปดูอืม มันเริ่มร้อนแล้วครับค่อยๆหยอดไข่ลงไปนะครับ มันจะฟูให้หรือเปล่า นี่ฟูแล้ว นี่
มันต้องอย่างนี้
อืม
โห หมูกินฟูหอมมากนะครับทุกคน อืม
เสร็จสิ้น
กรอบใน
กรอบนอกนุ่มใน